สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันอีกเช่นเคยครับ สรุปผลบอลเมื่อคืนให้ฮอฟเฟนไฮม์ก็ กินเต็มไปนะครับ ยิง 4 ลูก วันนี้ผมมีฟุตบอลเต็งมาฝากกัน 2 คู่ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง เฮลาเคนเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟอร์ทูน่าซิตาคู่นี้สถิติเคยพบกันมาแล้ว 7 นัด ปรากฏว่าเป็นเฮลาเคนนั้น กำชัยเหนือกว่าไปถึง 4 เกม เสมอ 1 เกม เสมอ 2 เกมครับ แพ้แค่เกมเดียว วันนี้เตะกันในบ้านของ เฮลาเคนนั้นวัดกันในบ้าน ผมคิดว่าเฮลาเคนนั้นสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนให้ต่อเฮลาเคนครึ่งลูกครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างแซงเอเตียนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอองเช่ ถึงจะเตะในบ้านแซงเอเตียนก็ต่อปออยู่ดี แต่สถิติที่เคยพบกันมาแล้วนั้นอองเช่ก็เป็นต่ออยู่เช่นกัน และช่วงนี้ฟอร์มของแซงเอเตียนนั้นยังค้นหาชัยชนะยังไม่เจอครับ ส่วนอองเช่นั้นฟอร์มดุดันครับ แรงอย่างต่อเนื่องครับสถิติออกไปเยือนนั้นเก็บชัยไปถึง 3 เกมหลังสุด ชนะรวด เรทราคาแอนดิแคปเปิดมาปอกินไปถึง 5 นัด วันนี้ผมให้ต่อ ผมให้รองอองเช่ครับ รองอองเช่ปอ ส่วนคู่สุดท้ายวันนี้เป็น ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโวบุกบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอทอตแฟรงก์เฟิร์ต ทั้งสองทีมนี้เคยเปิด หน้าแรกกันมาแล้วสถิตินั้นเป็นฝ่ายที่เป็นทีมเยือนนั้นทำได้ดีกว่า วันนี้เรทราคาของโวบวกนั้นถึงจะเปิดมาปอ แต่เตะในบ้าน ถือว่าใช้ได้ แต่ วันนี้เจอความดุดันของแฟรงก์เฟิร์ตถึงออกมายัน 5 นัดนั้นถึงจะชนะแค่ 2 นัด เสมอ 3 แพ้แค่ 1 เกม วันนี้ผมคิดว่าด้วยเรทราคาที่เปิดมาผิดแปลกแบบนี้ ผมคิดว่าไอทอนแฟรงก์เฟิร์ตสามารถดันโวฟบวกอยู่อย่างแน่นอนครับ วันนี้ให้รองแฟรงก์เฟิร์ตปอครับ